แน่นอนฮะเราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาจาก บี เอ็น เค แต่ตอนนี้มาในนามของ
ไลร่า
แต่ว่าอะไรลูกอะไรนะ
LYRA ค่ะเป็น
ไรล่า
ใช่ค่ะ เป็นชื่อกลุ่มดาวพินค่ะ
อ๋อ
เป็นชื่อกลุ่มดาวน้องๆเป็นครูชื่อกลุ่มดาวถ้าเป็นเราก็ต้องเป็นดาวลูกเป็ดดาวลูกไก่อย่างนี้เออ
เราอันนี้แต่ บี เอ็น เค หนึ่งกันเลยป่ะ
มีทั้งหนึ่งและสอง
มีหนึ่งและสอง
มีหนึ่งและสองผสมกันมานะฮะหลายๆคนก็บอกว่ากระแสตอบรับดีมาก
อืม
พี่เจมณฑลมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างพอได้ร่วมงานกับพี่เจมณฑลค่ะ
วิสนุกมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะพี่เขาแบบว่าสมมติเราอยู่ในห้องอัดอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเขา cheer up ตลอดเลยแบบว่าร้องท่อนหนึ่งเย่ร้องท่อนสองเย่ตลอดเลย
ทำให้เรามีพลังด้วย
ใช่
กระแสตอบรับแฟนๆก็ให้การตอบรับดีเป็นยังไงดีใจไหมคะ
ดีใจมากตอนโดยเฉพาะเพลง LYRA ตอนที่เราเปิดตัวคือยอด เอ็ม วี แบบพุ่งขึ้นเร็วมากแล้วตกใจไม่คิดว่าแบบเขาทุกคนแบบว่าจะชอบกันขนาดนี้ก็รู้สึกขอบคุณมาก
เห็นก็บอกหนูหนูเป็น บี เอ็น เค แต่อันนี้มันเป็นอีกโปรเจกต์พิเศษ
ค่ะ
บี เอ็น เค ทั้งหมดก็ต้องมา cast กันใหม่หมด
ใช่
ค่ะ
มาออดิชั่นกันใหม่
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอคือไม่ใช่พวกหนูเป็นนักร้องกันอยู่แล้วใครแล้วเขาไปจิ้มจิ้มมาไม่ใช่
เหมือนกับว่าเขาจะมีมาประมาณคัดเลือกประมาณยี่สิบกว่าคนใช่ค่ะแล้วก็เข้ามาออดิชั่นของเหมือนประมาณสามรอบค่ะ
ก็คือเข้ากับมาเดบิวต์ใหม่อีกรอบหนึ่งถูกต้องไหม
แต่เห็นว่าบอกน้องๆเนี่ยตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆตอนแรกต้องไปเก็บตัวกันที่อเมริกาใช่ไหมคะแต่ด้วยด้วยโควิดก็เลยไม่ได้ไปตอนจริงๆรู้สึกยังไงบ้างกับการต้องไปเก็บตัวที่นู่น
ตอนแรก
ก็ดีใจนะคะจริงๆคือมันลืมเรื่องความกังวลไปก่อนเลยเพราะว่าแค่ได้ได้ยินว่าเราจะได้ไปที่ต่างประเทศได้ไปทำงานกับชาวต่างชาติก็รู้สึกดีใจแล้วค่ะแต่ว่าลึกๆมันก็มีกังวลนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่เรายังไม่เคยซ้อมด้วยกันเลยยังไม่แบบเฮ้ยเรายังไม่ได้ปรับพื้นฐานยังไม่ได้แบบว่ารวมความเป็น unity เข้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ยไปนู่นต้องทั้งปรับตัวทั้งคนกันเองทั้งปรับตัวกับการทำงานที่นู่นแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยก็ดีแล้วแหละที่เราได้แบบกับเอิมเก็บตัวอยู่ที่ไทยก่อนใช่
อยู่ที่เมืองไทยก่อนก่อนที่จะเดินทางไปต่างประเทศด้วยถูกต้องไหมคะ
อย่างที่บอกกันวันนี้มาฉลองกันแล้วหกล้านกว่าวิวภายในระยะเวลาแค่กี่วันไม่ถึงเดือนนะลูกเดือนเดียว
ประมาณ
ประมาณเดือนเดียว
ใช่
รู้สึกไงบ้างประสบความสำเร็จขนาดนี้
โอ้ถือว่าดีใจมากเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนเพลงแรกด้วยค่ะแค่ทุกคนชอบแล้วก็แบบกระแสตอบรับดีขนาดนี้พวกเราก็มีความรู้สึกอยากจะทำเพลงต่อไปให้ดีขึ้นอีกเรื่อยๆแล้วค่ะ
ที่จริงแล้วพวกเราเนี่ยมาคุยกับเขามาตั้งแต่แบบโอ้โห บี เอ็น เค มาหลายรอบ
ตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่เข้ามา
คุยอะไรกับเด็กๆแล้วไหนๆวันนี้พวกหนูมากันในนามศิลปินอีกวันนี้มีเพลงมาฝากไหนๆโชว์แล้วโชว์ไปเลยเพราะช่วงนี้รายการ อยากโชว์อีกไหม
แล้วพวกเราก็อยากดูเหมือนกัน
พี่ไม่รู้จะคุยอะไรกับหนูกันแล้ว อยากโชว์ฮะ
ที่แรกเลย
เหรอ
ใช่ขอบคุณมากๆเด็ก
เพราะจะพี่ให้หนูโชว์ให้เต็มที่เลย สามารถที่
ให้เวทีนี้เลย
นะฝากกันสักหน่อยลูก
อ่ะฝากซิงเกิลหน่อยค่ะเชิญ
ค่ะก็ซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะ ชื่อเพลงว่า LYRA ค่ะ แล้วก็ซิงเกิลที่สองนะคะ ชื่อเพลงว่าวานิลาค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็
เมื่อกี้ซิงเกิลแรกหนูเล่นกันไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ยังเหลือซิงเกิลที่สอง
ใช่
วานิลา
แล้วก็อะไรต่อ
แล้วก็ยังมี channel YouTube ค่ะของ LYRA Facebook Instagram อ่า Twitter TikTok ของ LYRA ค่ะ
ค่ะฝั่งนี้พูดบ้างไหมลูกหรือหรือเวลาที่พูดก็จะแบ่งคิวให้ทีพูดอย่างนี้
อ๋ออันนั้นเป็นฝ่ายขาย ของหนูเป็นฝ่ายฝากด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเราทุกคนตั้งใจมากอย่างเพลงนี้เพิ่งออกมาเหมือนกันแบบ เอ็ม วี เพิ่งออกมาวันนี้เลยค่ะ แล้วที่นี่ก็เป็นโชว์แรกเพราะว่าที่นี่สำคัญมากๆ
โอเค
ปลื้มปริ่มมาก
ถ้างั้นวันนี้พี่ให้หนูโชว์เต็มที่เลยขอบคุณที่มาเยี่ยมพี่กัน
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
นะขอบคุณลูกโอเคพี่ยกเวทีนี้ให้หนูเลยนะพรุ่งนี้เรากลับมาครับพรุ่งนี้แฉ แขกรับเชิญ เป็นน้องโฟกัสครับพรุ่งนี้ในแฉครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
แม่มองไปท้องฟ้าไกล ฉันคิดถึงเธอ อยู่วันแรกที่ได้พบกัน คิดถึง เวลาที่ฉันขับรถผ่าน และได้เห็นมุมเดิมที่ตรงนี้ ที่เราเคยหัวเราะกัน และฉันยิ้มไม่หยุด มันทำให้ฉันคิดถึงเธอ และก็เพ้อว่าเธออยู่ตรงนั้น เราคงจะได้พบกัน และฉันยิ้มไม่หยุด เมื่อมองไปท้องฟ้าไกล ฉันคิดถึงเธอ อยู่ วันแรกที่ได้พบกัน 'Cause I still miss ยังคิดถึงเธอ 'Cause I still miss ยังคิดถึงเธอ 'Cause I still miss you you Still miss you you. เธอชอบไอติมวานิลา เธอชอบใช้กล้องฟิล์มถ่ายรูปฉัน เธอชอบมองที่พระจันทร์ แต่ฉันชอบม เธอในทุกๆคืนในทุกๆวัน ฉันยังคงร้องเพลงเดิมซ้ำๆเพลงที่เธอชอบฟัง แต่ชอบเธอมากกว่า เมื่อมองไปท้องฟ้าไกล ฉันคิดถึงเธออยู่วันแรกที่ได้พบกัน 'Cause I still miss ยังคิดถึงเธอ 'Cause I still miss ยังคิดถึงเธอ 'Cause I still miss you Still miss you 'Cause I still miss you Still miss you
แฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี
'Cause I still miss คิดถึงเธอ I still miss you คิดถึงเธอ I still miss you